โอมชานติ วันนี้วันที่ 17 เดือนมิถุนายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน โดยการอยู่ในการจดจำและศึกษาเล่าเรียน ลูกก็จะได้รับมงกุฎสองชั้น เพราะฉะนั้นให้ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่งในขณะที่รักษาเป้าหมายและจุดหมายของลูกไว้เบื้องหน้าลูก คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ พ่อผู้สร้างโลกรับใช้ลูกๆได้อย่างไร คำตอบข้อที่หนึ่ง งานรับใช้ของท่านคือการให้มรดกอันไม่มีขีดจำกัดกับลูกๆ และทำลูกให้มีความสุข ไม่มีใครสามารถทำงานรับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนได้เหมือนกับที่พ่อทำ ข้อที่สอง พ่ออันไม่มีขีดจำกัดนั้นได้เช่าบัลลังก์แล้วทำให้ลูกๆนั้นมาเป็นนายผู้ที่จะถูกนั่งอยู่บนบัลลังก์ของโลก ตัวท่านเองไม่ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ของนกยูงแต่ท่านนั้นได้เอาลูกๆนั่งอยู่บนบัลลังก์ขนนกยูง ผู้คนนั้นสร้างวัดที่ไม่มีชีวิตให้กับพ่อ แล้วท่านนั้นจะได้รับรสชาติอะไรจากสิ่งนั้น มันคือลูกๆผู้ที่จะได้รับโชคอาณาจักรสวรรค์ผู้ที่จะมีประสบการณ์กับความเพลิดเพลินเช่นนั้น สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก จงเอาโยคะสติปัญญาของลูกออกจากแผ่นดินแห่งความทุกข์นี้ แล้วก็จดจำพ่อผู้ก่อตั้งโลกใหม่ จงกลับมาสาโทปทาน จุดที่สองจงมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรัก และมหาสมุทรแห่งความสงบและความสุข เหมือนกับพ่อ ให้เข้าใจปรัชญาของกรรม การกระทำที่เป็นกลาง และการกระทำที่เป็นบาป และแสดงการกระทำที่สูงส่งตลอดเวลา พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมีโชคของความสุขตลอดเวลาอันเป็นนิรันดร์และมีความจริงจังกระตือรือร้นตลอดเวลาโดยการร้องเพลงของความสุขอยู่ในจิตใจของลูก ลูกๆที่มีโชครับความสำเร็จอันไม่เสื่อมสลายโดยการใช้วิธีการอันเป็นนิรันดร์ จิตใจของลูกจะร้องเพลงตลอดเวลาว่าว้าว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 บาบาว้าวโชค ว้าวครอบครัวที่แสนหวานว้าวว้าว เวลาที่งดงามที่สูงส่งที่สุดของยุคบรรจบพบกัน ทุกการกระทำนั้นก็คือว้าวว้าวคือเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และนี่แหละทำไมลูกจึงมีโชคของความสุขอันเป็นนิรันดร์ ลูกไม่สามารถที่จะมีทำไมหรือว่าฉันในจิตใจของลูกได้ แทนที่จะเป็นทำไมลูกก็จะพูดว่าว้าวว้าวว้าวและแทนที่จะเป็นฉันลูกก็จะพูดว่าบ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 า คติพจน์ในวันนี้ ให้ใส่ ตาประทับ รัฐบาลอันไม่เสื่อมสลายของลูกไว้ในความคิด ที่ลูกนั้นมีแล้วมันก็จะคงอยู่อย่างหนักแน่น อัจฉะโอมชานติ